ป้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ เป็นทำไมงงมาจากช่องพี่นัทจ้า ตามอยู่แล้วจ้า
อ่านดัง
เอา จะว่า ไม่ต้อง
ๆอ่านไป อ่านไป
ไม่ต้องอายลูก ครับ เอ็กน้องคิมมาแล้ว ไงวะ
อ่านไป คุยกับเพื่อนให้ได้
คุยกับเด็กใหม่ให้ลอง
มันต้องลองอ่านคอมเมนต์ มันต้องเรียกความมั่นใจ
น้องเอก ไป
ขนาดถ่ายคลิปมันยังอายเลย
มา พูดไป สวัสดีครับดูโฆษณา
อืม
ขอบคุณครับ <coughs> ก็ดังๆ <coughs> ขอโทษนะ อ่านดังๆ <coughs> คิมอย่าแกล้งนะ ไม่ต้องอายครับ ครับ
เอาตอบโต้ไปตอบโต้ไป
จิตใจร้าย
มันต้องเรียกความมั่นใจก่อนครับ มันต้องทำให้ได้ครับศิษย์คนแรก
เคยไม่ต้องอายสู้ๆเอาพ่อชิดเป็นตัวอย่างลูก
มันจะมาอายไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเสียชื่ออาจารย์
ชิด เปลี่ยนไป อ่านชัดๆเบาต้องอายเบามาโหลด
อืม
ชิดใจร้ายพิมพ์ <laughs> วันนี้ชิดไม่อยู่คิมจะลวนนะครับ
เอาเอา
เอาช่องพิษ
อืม
สู้ขอบคุณครับ <coughs> เดือนออก ชิดเปลี่ยนไป ดี คิมปล่อยน้องให้มีอนาคตเถอะ ที่นี่มีแต่แม่ๆทั้งนั้น
อืม
นะ ผมย่านอยู่ด้วยเอาอีหลี <laughs> โอ้จากใจอยู่นะ
ย่านไผ ย่านไผ ย่านไผ
เดี๋ยวก็เก่งหัด ดีครับ พี่น้องสวัสดีครับ เปลี่ยนไป จริง แอกหลาน
เรียกความมั่นใจเรียกความมั่นใจตอบโต้
จะรอดไหมชิดเอ้ยเอ็กจะเขินน้องคิมทำไม
ตอบโต้ ตอบโต้
คิมเป็นผู้หญิงยังไม่เห็น
ตอบโต้เพื่อนให้ได้ หาคำตอบโต้ ผู้เฒ่าให้ได้
ดีค่ะแม่อยู่ เอ้ยอีชิดเปลี่ยนไป เจนนี่เจ
ต้องตอบว่าไหน ต้องตอบว่าไหนถ้าเพิ่นบอกว่าเอ้ยชิดเปลี่ยนไป ต้องตอบเพิ่นจังไดให้เพิ่นได้ฮู้
สู้ๆหลาน น้อยก็เก่งครับ
มันต้องตอบ มันต้องตอบโต้
ใหม่ๆก็แบบนี้นานๆไปเดี๋ยวก็ชินครับ
นานๆไปเดี๋ยวก็หน้าด้าน
<laughs> แม่อยู่ภาวัดสวัสดีครับผมสวัสดีครับ แม่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ชินใกล้แล้วใกล้แล้ว
พูดเล่าไปถือว่าชิด เขิน หาช่องร้านเอ็กว่าเจอ ว่าเจอ <coughs> ว่าเห็นนะครับผมพี่เมืองมีตาคลิปนะครับว่าเห็นช่องนะครับ เดี๋ยว
เห็นแต่คลิปบ่เห็นช่องมึงบ่ค่อยลงคลิป
เสียงไม่ดัง กับพยายามเดี๋ยวสิลงคลิปอยู่ครับเดี๋ยวนี้ว่าสิไปถ่ายอยู่ โรงเรียนแต่บ่ค่อยมีเวลานะครับเวลาเรียนมันหลายเดี๋ยวนี้ครับ มีครูเดียว ก็เก่ง ครับ น้องเลยชิด สวัสดีครับ ขอชิดให้ฟัง <laughs> ครับ เพราะว่ายังไงผม ไม่ค่อยหูจักนะครับ เพราะชิดเป็นหมู่ของพ่อผมนะครับ ประมาณนั้นครับ แม่อยู่ ดีจ้าสวัสดีครับ เสียงบ่ดังบ่ใช่แอดชิดค่ะ หัดอ่านเก่งๆจ้า ได้เหมือนพ่อชิด หนุ่มสวัสดี จ้าสวัสดีครับ สวัสดีกดให้นะคะสู้ๆขอบคุณครับ พูดเหมือน พูดกับเพื่อนในที่โรงเรียนดูครับเอกน้องคิม หนวกหูพ่อพี่ชิด ชอบตะโกน ดังๆอ๋อ มีแฟนยัง
ตอบแม่
โสดครับ แอบกดทำงาน อ่ะ เออ ชนที่ว่าดีจ้า เอ็กไปกดให้แล้วเมื่อ
ดูปฏิกิริยามัน
วานครับผมครับ
เอาไปไหนเอาไปไหน
สองกล่อง ดีจ้าน้องเอ็กดังๆหน่อยลูกมั่นใจครับ พูดดังๆเลยจ้า พูดแบบพ่อชิด
คนแก่หูตึงเฮ้ย
สวัสดีครับน้องเอกสวัสดีครับ พี่หน่อย